สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวรถตระกูล SUV ตัวหนึ่งเป็นรถของรุ่นฮาวาวนะครับ ตัวนี้เป็นรถตัวที่ กึ่งไฮบริดนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงที่ว่า เบาะคู่กลางออกเลยแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นกล่องระบบไฟของมัน ตัวนี้จะราบไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่า สไตล์ที่ราบมีแค่กล่องข้างหน้าอย่างเดียว ตัวนี้ก็ทำแผ่นไม้ไว้ ลูกค้าต้องให้มี ที่วางของเราสามารถผมก็ทำวางของได้ส่วนฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ก็จะมี กล่องเลยครับตัวนี้ เห็นไหมครับ กล่องหนึ่งสามารถยกเข้ายออกได้ ตัวนี้ก็จะมี ฝาเปิดสองฝั่งเห็นไหมครับ ตัวนี้สามารถล้วงได้ของเอาของข้างในได้ ส่วนก็จะมีสี่ฝา สี่ฝานะครับ ตัวนี้ก็ทะลุกันได้เลย ลูกค้าต้องการ เปิดฝาทะลุ เห็นไหมครับ แล้วผมก็จะโหลดไม้หมดเลย พวกนี้ผม จะโหลดให้รถมันเบาที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน สี่ฝาสี่ฝาสามารถใส่ของได้ ส่วนข้างหน้าที่จริงแล้วคันนี้นอนได้สบาย แต่ลูกค้าต้องการ เลื่อนเบาะแล้วก็ พับทำขาพับเห็นไหมผมใส่ขาพับไปหมดเลย ขาพับ mock up แต่ว่าเลื่อนปุ๊บลูกค้าก็จะนอนหัวป่ะแล้วก็ยาวอีกได้สองฝั่งเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ผมสามารถพับเบาะได้ ตัวนี้ก็ยกออกได้เลย ตรงนี้ก็มี ฟองน้ำมีอะไรด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นฮาวาวนะครับ เป็นสไตล์ กึ่ง SUV นะครับ ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็มีสปอร์ตไลเนอร์ด้วยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังประกอบ แล้วก็มีปาเจโร่เดี๋ยวก็ ที่นี่ก็มีงานที่ผมเรียกลูกค้ามาเอารถมาจอดตามคิวนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม